สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับวันนี้มาพามาดูรถมือสองนะครับที่อยู่ในสต็อกตอนนี้นะครับวันนี้เน้นเป็นกระบะนะครับพวกรถเก๋งอะไรกระบะตัวเตี้ยยังไม่ได้เอามารีวิวด้วยนะครับอ่ะมาดูคันแรกครับคันแรกคันนี้เป็นอ่า Fortuner สองจุดแปด นะครับปี สองพันสิบหก นะครับผมเครื่อง สองจุดแปด นะครับเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ขับสี่นะครับจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับสไตล์ดูไบนะครับภายในสวยกิ๊บนะครับคันนี้ภายในสวยเดิมเบาะไฟฟ้านะครับ เลขไมล์แสนกว่านะครับผม
ตัวท็อปนะครับ
ตัวท็อปสุด Sigma โฟร์ นะครับ รถพร้อมใช้งานบางเดิมนะครับต่อไป เจ็ดเก้าเก้า นะครับคันนี้ เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็วันนี้นี่ถูกสุดเรานี่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลยเดี๋ยวพามาดูครับหลักหมื่นวันนี้ ไม่แพงครับไม่แพงคันนี้เป็นไททัน สองจุดห้า เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ ราคา สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับมีเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับประมาณ ห้าหมื่นไหมครับคันนี้เครื่องเสียง เครื่องเสียงภาษีหกเก้านะครับรถชื่อผมเองนะครับเลขทะเบียนสวยๆเลยงวดนี้น่าจะออกนะครับใช่ครับรถเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้มาเป็นเชโรกีปี เก้าแปด นะครับผมวางคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับช่วงล่างเต็มระบบ Profender นะครับผมสปริงคิงนะครับแล้วก็ล้อยาง สามสิบเจ็ด ออฟลบ สี่สิบสี่ กว้าง สิบ นะครับผม snorkel light bar ครบๆคันนี้ของแต่งรวมตัวรถน่าจะประมาณ ห้าแสน กว่า หกแสน นะครับคันนี้เอาไป สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทพอนะครับรีวิวเต็มมีในช่องนะครับแต่ละคันผมรีวิวไว้หมดแล้วคันนี้เอาไปถูกสำหรับใครที่หากระบะใช้งานประหยัดนะครับเป็นแก๊ส แอล พี จี เป็นไททันปีเอาพาดูดูรอบคันนิดนึงครับไททันปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดสี่ นะครับติดแก๊สนะครับลงเล่มเรียบร้อยนะครับล้อยางอ่าลูกโม่ลายลายหยดน้ำเรียบร้อยนะครับผมยางสองห้าพร้อมใช้งานเลยนะครับราคาเอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทพร้อมขับกลับนะครับรถ service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับสีตรงไหนไม่สวยเดี๋ยวเก็บให้นะครับคันนี้คันนี้เป็นไทเกอร์นะครับไทเกอร์มีขายสองราคานะครับคันนี้ถ้าแบบจัดทรงแล้วเป็นออสซี่นะครับผมอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าจัดทรงออสซี่ก็จะมีไฟแล้วก็มีล้อหนึ่งชุดนะครับนอกนั้นเดิมๆนะครับแต่ว่าถ้าเต็มสเต็ปอยู่ สามแสนหนึ่ง นะครับคันนี้เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มสเต็ปนะครับผมแต่ว่าตามสภาพนี้มาเอาได้เลยแสนเก้าเก้านะครับปีศูนย์สามออโต้โฟ นะครับนี่ดูดูรถก่อนครับดูดูก่อนทีละคันเดี๋ยวเพิ่งแพนเยอะครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะครับ นี่ครับ แล้วมาดูใครถามหาโฟวินแสนกว่าบาทนะครับผมจัดให้แล้วนะครับเป็นนิสสัน ฟอนเทียปี สองพันหนึ่ง คันนี้ ปี สองพันหนึ่ง เกียร์ธรรมดาโฟวิวนะครับผม เครื่องยนต์เป็น สองจุดห้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับผมปั๊มสายนะครับ ก็จัดฟรีล็อกให้ใหม่เรียบร้อยล้อยางก็พร้อมใช้งานเลย ภาษีหกแปด คันนี้ เอาไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้อีกนะครับราคายังต่อรองได้อีกโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สองนะครับ แล้วก็คันนี้ใครหาเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับไม่ซีเรียสเรื่องเอกสาร คันนี้มีเล่มชุดโอนครบนะครับแต่ว่า เป็นบัตรเขาหมดอายุนะครับผมก็ขายตามสภาพนี้เป็น ฟอร์ดนะครับผมปี สองพันหนึ่ง เครื่องนี่โมให้แล้วเรียบร้อยโมปั๊มเรียบร้อยรถไม่แสนเก้านะครับรถสดมากคันนี้ บางป้องสีเดิมทั้งคัน ล้อเป็นล้อเอ่อเล็บเหี่ยวยาง บี เอฟเรียบร้อย
แท้ถอดนะครับแท้ถอด
แท้ถอดเลยเป็นอีซู
จากคันนี้นะครับ
ใช่ครับแท้ถอดภายในสวยกิ๊บแน่นอนคันนี้
ยางสองแปดห้ายางสามสาม
เอาไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังต่อรองได้นะครับสำหรับใครที่ อยากเอาไปลุยเครื่องก็ถือว่าแข่งได้เลย เอาไปลงรุ่นปีกนกสบายนะครับช่วงล่างเซ็ตให้แล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ใครไม่ซีเรียสนะครับผม สำหรับคันนี้ เป็นสี่ประตู ดากอนโฟวิวนะครับปีสองห้าสี่ห้าหรือปีศูนย์สอง ปีศูนย์สองนะครับคันนี้เป็น ดากอนเครื่อง สามพัน นะครับเกียร์ธรรมดา โฟวิวนะครับเป็นเกียร์คันนะครับตัวนี้ไม่ ไม่ได้มีปัญหาเหมือนตัวไฟฟ้านะครับผมภาษีหกเก้านะครับรถภาษีปีหน้าเลยสีสันก็ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งาน นะครับผมใครเน้นใช้งานก็ ราคาแสนกว่าบาทครับแสนสองหมื่นห้าพันบาทใช่ไหมครับคันนี้
แล้วก็มีด้านหลัง
ด้านหลังก็เป็นดากอนมามาดูดูครับ
เหมือนกันนะครับ
อ่าคันนี้เป็นดากอนสามพัน เอส แอล เอ็กซ์ นะครับตัวท็อปสุดนะครับสี สีเต็มสวยๆดูภายในครับเทพๆรถผมใช้งานเองนะครับผมเป็น
จัดทรงให้เรียบร้อย
เอส แอล เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้า
จุกปั๊มไฟฟ้าตัวท็อปสุด
ตัวท็อปสุด เครื่องคันนี้ สเต็ปปั๊มสายเนาะปั๊มสายแล้วก็โบศูนย์สี่
สาย ไส้ในสิบเอ็ดมิล
ครับปั๊มสาย สิบเอ็ดมิลปั๊มเอ่อเป็นปั๊มสายเรียบร้อยจัดทรงลงล้อเวลให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับเดิมทีตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับผม
สวยเลยนะครับสวยเลยรถชื่อผมเองนะครับ
ใช่ครับสีเดียวกันเลยครับมีให้สองสเต็ปนะครับผมขับสองขับสี่
ราคาคันนั้นเอาเท่าไหร่เก้าหมื่นเก้าพอ
ตอนนั้นก็หมื่นเก้าครับคันนี้แสนสองห้า
ดากอนต่ำแสนนี่ผมบอกเลยนะครับหายากนะครับ
ต้องครับ
เราสภาพนั้นด้วยนะครับผมก็คือขายออกเฉยๆนะครับ คันนี้เอาไปแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ เออลืมล้อเป็นล้อ Infinity นะครับออฟลบห้านะครับแล้วก็ยางเป็นยางสามสองนะครับพร้อมลุยเลยเห็นดูเหมือนเล็กๆนะครับแต่ว่ายางสามสองนะครับ สามสองขอบสิบห้านะครับผม มันจะ
เทียบกับสามสามไม่ได้
สูสีเลยนะครับขนาด สูสีมากนี่ครับ ใช่ครับ คันนี้มันเดฟนะครับ เป็นทรงเดฟเดฟแบบ แต่ว่าแรงจริงคันนี้ อ่ะ คันสุดท้ายเป็น อ่า รีโวสองจุดแปด นะครับ Prerunner ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้รถสวยเดิมจริงๆ สีเดิมทุกชิ้น โอ้โห เคาะนึกว่าสังกะสีครับ อ่ะ มาดูภายในครับ ไปดูฝั่งนู้นเลย รถตัวท็อป คันนี้บอกเลยเราขายสภาพนะครับ คือสภาพคือดีมากนะครับ รถผมใช้งานเองนะครับคันนี้ ราคาแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท จัดแน่นได้เต็มด้วยนะครับคันนี้ ไม่แสนหกครับ ไม่แสนหกถือว่าไล่ดูปีแล้ว ถือว่าไม่ไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะ หกเกียร์นะครับ ประหยัดน้ำมันที่สุด นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ แต่วิ่งได้ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตรสบายนะครับผม ล้อยางก็เป็น ยางตัว ยู อาร์ ที นะครับผมล้อ ที สามเจ็ด ก้านยกนะครับผม เอส ยู วี หยอดแดงเรียบร้อยสวยๆครับแถมสติกเกอร์โฟวินอีกต่างหากนะครับผม
ใช่ครับ
รถ Prerunner นะครับ ราคานี้นี่สุดๆนะครับผม สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ใครตัดสดลดให้อีก นะครับ ตัดสดลดให้อีกเลย ราคานี้ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หรือว่าทักเพจ OTTO USED CAR ได้เลยนะครับผม
ครับเต็นท์เราอยู่จังหวัด
ร้อยเอ็ดนะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับ
ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอ
สำหรับ
มาดูรถก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรือว่า อยากหารุ่นไหนเป็นพิเศษเรามีนะครับผมก็คือที่เอามาถ่ายนี่ยังยังไม่หมดนะครับ ก็คือ
ใช่ครับ
ยังมีตัวเตี้ยแล้วก็
ในสต็อกหลายคันนะครับ
รถเก๋งรถอะไรอีกนิดหน่อย
นิวก็มีนะครับผม
อยู่อู่นะครับผมครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็
รับแลกเปลี่ยนเชิญได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับรับแลกเปลี่ยน turn นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยาก up รุ่นอยาก up step นะครับผมก็ คุยกันได้ครับ หลังไมค์ ทักมาได้เลยสอบถามคันไหน
ทักได้เสมอนะครับผมเบอร์นี้เลยครับศูนย์สองสองเก้าสอง
ราย รายละ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ อยากสอบถามคันไหนเป็นพิเศษก็ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ